อืมเอแม่
สบายดี
เอ เอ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 ้ย
ตุ๊กตา
อ่า
สบายดี อ้าวใครไง
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับก่อน
เนี่ยเป็นกัน
ครับผมโอ้ยได้ลูกอมคนละอันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตุ๊กตา
ซอสพุนซอสพียืเนาะ พากันมาซอสเยื่อนเมืองลาวแล้ววันนี้ หลังจากที่เรากลับไปงาน ศพปู่ แล้วแล้วเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้ว
แล้วแม่ เอาไปกินมาซ้ำมันยังบ่
แล้วก็ได้พากันกลับมา
อันตัวเลย
กลับมาลาวอีกแล
เลือกกั้น
ว
เหลือมาน้อยนะจ๊ะ
บ่ซื้อมาให้น้องนำเนาะตุ๊กตาเนาะ
งั้นเราจะไปซื้อเอา
ไปซื้อเอามาแม่ เงินกลัวอยู่หน้าโต๊ะขึ้นป่ะไหม เงินอยู่หน้าโต๊ะนะ
ไม่เอ้ยอ้วนไปซื้อ
คือบ่ซื้อมาให้ตุ๊กตาแน่ พากันกินหลายๆลูกอมบ่มีประโยชน์หยัง เดี๋ยวที่ แซ่บบ่
เออ
แซ่บบ่ลามาอยู่เท่าบ่ เดี๋ยวที่มาอยู่เท่าบ่ สิ่งสองฟัง เดี๋ยวก็ซอสประเทศไทยเดี๋ยวก็ซอสประเทศลาวบ่
เอ้ยเจ้า
ประเทศลาว ใส่ประเทศลาว
อืม
ประเทศลาวกับประเทศหยัง ประเทศลาวกับประเทศหยัง
เห็น
บ่เห็น โอ้ ปะกลัววันไปซื้อขนมปะ ตุ๊กตาอยากกินขนมพอดีซื้อขนมมาบ่พอ บ่คู่กันบ่ตุ๊กตาอยากกินขนมบ่ ทูงามๆกันไหม ทูกันไหมสบายดีทูยกมือขึ้นหน่อยนึง เอเมอ เอเอทูมาบ่แม่นกลัวเอทูนบมือได้ไหมนบมือเอทูทูสบายดีว่าบ่เนาะ สบายดีแบบไหม <laughs> ไปวางเงิน ป้า ย่างไปซื้อขนมตุ๊กตาได้จักพันละ
อีกของให้เงา
โอเคป่ะ เดี๋ยวเลี้ยงขนมเด็กน้อย <laughs> สายเปย์แม่ปิ่นเปย์อีกแล้ว เปย์เด็กๆกินขนม ไปเบิ่งดูสิพากันได้อีหยัง ได้ขนมอีหยัง ขาใหญ่ไปซื้อมาแล้วเห็นตกแล้ว เห็นตกขี้ดินแล้ว อืมไปย่างเบิ่งรถเด้อย่างเข้าไปร้านค้าคือเก่า
แม่ยังไงบีเอ็ม
เบิ่งรถมาเด้อพาน้องย่างฟังทีแม่ เออบ่แม่นประเทศไทยเด้
เอ็มเอ็ม
เอ็ม บีเอ็ม
พูด
เออก็ย่าบีเอ็มบ่ได้กินขนมน้ำเฮาย่างไปพุ่น ไปเล่นในบ้านพุ่นไป มื้อนี้มีเงิน ห้าสิบพันกีบ เดี๋ยวพาเด็กน้อยไปกินขนม ซื้อขนมกินขนม ซื้อขนมเลี้ยงเด็กน้อย เลี้ยงขนมเด็กน้อย ขาใหญ่เอาที่มือ โหนะ จับไม้ไปใช้ขาใหญ่เฮา ป่ะ จะพา ตุ๊กตาพี่เอ๋ว ขาใหญ่ไปกินขนม เอาที่แม่ลูกเอาที่มือกันไหม โอเค ยูโร ยูโรยูโร กินขนมไหม ยูโร ยูโร ป้า ขาใหญ่อย่างตัวเสะตัวเสะไปแล้ว เลี้ยวแม่วันนี้พาน้องเลี้ยวแม่รถมาแล้วนะ ซื้อขนม ไปไปเลือกเลย เลือกเลย ขาใหญ่ได้ยัง บีเอ็ม บีเอ็มไหม มากินขนมไหม มาไว้มาไว้ เออสิบบาท <laughs> ใช้สิบบาทอะนะ สิบบาท <laughs> ขาใหญ่ใจขนมสิบบาทเอาไป เอาใบสองพันยืนให้ สิบบาทอีล่าเอาถุงมาใส่อันนี้นะ
เราจะกัน
ไปเอาถุงมา ขอโทษน้ำน้องทีเอลกับว่าเมยมาอยู่ลาว อึบ สองสี่ ห้าหก เจ็ดแปด
เจ้า
เก้า
ถ้าสีเขียวก็
สีเขียวมันบ่แข็งเลยหรอก
นี่กินน้ำมันไง
โอเคไปเอาใส่ถุงมานี่สิบอัน เบี้ยมาเลย บิ๊กไบค์มาไหม
แม่ข้างหลัง อันนี้อะ
เอาใส่ถุงหมดเลยนั่นน่ะแมวเอามาวางไว้หั่นน่ะ
บ้าน
อืมสิบบาทเดี๋ยวพี่หูแต่สิบบาท
เจ้า
จับมาเลยบิ๊กไบค์
เจ้า
ไปป่ะนี่
เจ้า
ขอบใจเด้อว่าเปบ่
เจ้า
ไปป่ะนี่ นับบ่รู้จักอัน ของเฮาจักอันของเฮาสิบ สิบโอ้เพิ่นให้เพิ่นให้ มึงดูนี่ ทางนี้ทางนี้เป็นดีโด โดดี
แม่ขออันนี้น้ำแม่ปะ
กินดีเด้อ
ขอนมน้ำนมน้ำ
นมหยัง หืมบ่เอา อืมบ่เอาบ่น้องว่าบ่เอา เอาสปอนเซอร์ไปพอเท่าพอไหม ทอดเจือกทอดอะไรหยังบ่ทอดบ่ทอด
อันไหนอ่ะนี่แม่
ฮะ
อันนี้เหรอ
อิหยัง
กิน
มีก้อนหินอยู่ในนี้บ่
จะกินไง
เบิ่งแม่เบิ่งกันเด้อเก้าพัน เอ้ยเบิดบ่แม่น <laughs> เบิดสามสิบเก้าพัน ป้า เมื่อบัดนี้ เมื่อ อาที แซ่บบ่
ไอล่าเปิดร้านแล้ว
บ่โอ้หันละบ่เปิดสาอะไร ไปเมื่อเมื่อ แซ่บบ่ โอ้ขะใหญ่แซ่บบ่ขะใหญ่นะ ไป เมื่อ พาน้องยังเมื่อท่าเด้อ บ่ค่อยมีรถ ซอยอยู่ในบ้าน ป้าพาน้องยังเมื่อท่าแม่เอาอันนี้ไปให้น้องยูโรกัน เออยูโร ยังเมื่อท่าหรือสิมานำบ่มา คัดสิมานำละมา
ไปมาให้ยูโรตุก
มา
นี่น้องสอง
ยูโร มาขนมไหม
ยูโรยูโร
กินบ่ ยูโรกินบ่ เอ๊ะละปะ ขอไก่ ดูโร มีแต่ผู้สาวพุ่นนะ
เดี๋ยวสาวเสื้อสงกรานต์ก็
ผู้สาวกำลังเสริมสวยใส่สงกรานต์ โอ้สีสีแดงวะ
นี่เอาอันนี้
เป็นสีแดงกำอยู่ดีไปอุ้ย
ดีแล้ว
ดีแล้ว
ดีแล้ว สาวกำลังย้อมผม
ตามประเทศไทยดีบ้างน้อยๆเนาะ
ไอดูโร ไอยูโรกินอย่างไอยูโร
อายุโร
ไอที
อะดิโดน้องนะไหม อะดิโดน้องนะไหมอะดิโดเอาไปไว้หั่นสามอันไป
โอ้ยบ่เอาสิอันนี้นะสู้
ดิโดใหญ่นี่นะดิโดใหญ่นี่ล่ะเนาะ
เอาเยอะละมะ
อืม
อันนี้บ่เอา บ่เอาอันนี้เอาเอาอัน
มีการเลือกอีกเปิ้นซื้อกี่กัน
เอา โอ้ยแข็งอยู่เลยเอากระเล่ม
อ่ะออกไปไหมอันดิโดสามอัน
อันนี้
เออดิโดนะ อีหยังโลเอากินแม่อือ ตุกข้าวเมื่อบ่ ป้าเมื่อละยังคันบ่เมื่อละอีนี่นี่
อันนี้เอา
อยู่บ่ ข้าเมื่อพร้อมกลัวบ่ ยังคำมาเลือกอาเลยอีก
เอาอีกไอ้โล
<laughs> เฮ้
เนี่ยเนี่ยอีบ่เอาใช่ไหมอ่านบ่เอาได้
อยากได้ดีโดเนี่ย
อืมขอบใจ
บายบาย
เดี๋ยวซาเต็ง
กินจะไม่หาลานะ
เอีย
คิมโอ้แม่นคิมเนาะ
สบสบเย็นเธอสบแข็งสบอันนั้นอย่าอย่าหิ้วขึ้น
พิมพ์เยอะตรงนี้
คิมไหม
กระจกเด้อ
มาเด้อกินดินโดเด้อ
นี่นี่นี่
โอ้ป้าเมื่อ ป้าบัดนี้ย่างบัดนี้ เอลที่ย่างแล้วแล้วตุ๊กตาเมื่อล่ะ ป้า
อันนี้เบิร์ดตัวสุดตูนะ
ยังไง อืม ป้าเมื่อ จับไหมป้า
จีจีแม่ก็บ่อยากกี่ได้จีอืมก็บ่กี่แต่ไอ้อะ
เปลี่ยนเลย ไอ้ ป้าเมื่อเมื่อเมื่อ ขาใหญ่เผลอว่าได้ แบบมีหมู่หลาย โอ้ นางเอกน้อยเบิ่งน้อง เฝ้าน้องบ่ พูดน่ะ เตะบอล
เอ็มให้น้องเตะนำเนอะ
เอ้า เฮ็ดหยังจังสันลุกขึ้นลุกขึ้นมันใคร
เอ็มให้น้องเตะบ้านนำพี่ไปเตะพี่ไปเตะนำไอเอ็ม
เตะบอลนะคะ เตะแม่เตะน้อยเอ็มเลย
เตะเข้าโกเลยที่เตะเข้าโกเลย
ขาใหญ่ มาอยู่บ้านอยู่ลาวกับมีหมู่ ปะ ขี้ดื้อมือขี้ดื้อนะเช็ดไม่ตานะ เช็ดตาข้างฉันไหม ขี้ดื้อพดมือเนาะ ผู้ใดขี้ดื้อนะ โอ้ยแม่อุ้มบ่ไหวแล้ว อุ้มบ่ร้อนแล้วอุ้มขาใหญ่นี่
อืม
ฮะ โอ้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  อุ้มบ่ไหวแล้วใหญ่ก็แม่ปิ้นแล้ว
อืออือ
แม่นบ่ โอ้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  กลับมาแต่ฟังพ้นกลับไปกลับมาพี่น้อง พอดีข้ามไปข้ามมามันก็ง่ายแล้ว ข้ามไปข้ามมาพอดีรอบนี้เราไปข้ามอยู่สวรรณเขต ข้ามอยู่มุกดาหาร ตรงข้ามกับมุกดาหารเนาะที่เราข้ามมาข้ามอยู่สวรรณเขตก็เลยขี่รถเลาะขึ้นมาขึ้นมาปากกระดิ่งมาฮอดเมื่อคืนนี้ เลาะพากันเลาะเล่นมาเรื่อยๆขี่รถเลาะเล่นมาเรื่อยๆอ่าเห็นอันใดเป็นตาแวะเฮาก็แวะมาพี่น้องก็เข้าไปติดตามที่ช่องของเคยลาวที่เฮาเลาะ ทายอยู่มุกดาหารมาแล้วก็มาฮอดอันสวรรณเขตแล้วก็ เลาะขี่ขึ้นมาบ้าน น้องปิ้นกับข่าวแต่คุบขาใหญ่บ่มีฮอตคลิปลงสามสี่มือแล้ว ห่างหายไปสามสี่มือแล้ว จังไงพอกันไม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแม่ปิ่นน้อง TL และน้อง แอล ที และช่องเคยลาวเนี่ยเด้อเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้า สบายดี